รีวิวนะครับผมเอฟเฟกนะครับ ตัวนี้เป็นเอฟเฟก Rock RDO-1 นะครับ ตัวนี้หน้าตัวนี้ของเขาคือจะเป็นจำลอง ก้อน Boss มาเลยนะครับผมก็จะเป็นเขาเรียกว่า Boss DS2 นะครับที่สามารถเป็นปรับเป็น Overdrive แล้วก็เป็น Distortion ได้นะครับผมตัวนี้เจ๋งมากๆนะครับผมแล้วก็ ทำออกมาได้โอเคนะครับ เป็นงานไทยนะครับ ตัวนี้ครับเอฟเฟกงานไทยนะครับอุดหนุนงานไทยนะครับโอเค อันนี้เป็นระบบบายพาสที่ผ่านมันนะครับ ไม่ได้เปิดนะเสียงค่อนข้างโอเคนะไม่ drop นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลอง เล่นกันเลยนะครับผม volume นะครับ volume เปิดตามใจชอบเราก่อนนะ โทนนะครับ เพิ่มขึ้นมา gain นะครับ ผมปรับไว้ตรงกลางก่อนนะ อันนี้จะเลือกเป็น Overdrive ก่อน โอ้ นี่ นี่คือเลือกเป็นโหมด Overdrive นะครับ เราจะอยู่ประมาณ Overdrive 9โมงนะครับ Gain จะอยู่ที่เที่ยงนะครับผมOverdrive อยู่ที่9โมงนะครับ ถ้าเราข้ามเขตมาจะเป็นฝั่งขวาจะเป็น Distortion นะครับโทนไว้ตรงกลางนะครับผม gain ไว้ตรงกลางเดี๋ยวเรามาลองปรับกันนะครับ ลดโทนครับ โอเค เราจะมาลองเพิ่มนะครับ เพิ่มตัวนี้ไปที่สักประมาณสัก 11 โมงนะครับผม ลองเล่นเกมเยอะๆดูครับ ก็ใช้ได้นะฮะ เล่นได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองเป็นโหมด Distortion กันบ้างนะครับ ฝั่งขวานะครับ เอาไว้สัก9โมงก่อนนะครับ เกมไว้ตรงกลางนะครับ โอเคนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับค่อนข้างดีเลยนะแต่ส่วนตัวผมชอบ Overdrive มากกว่าประมาณสัก 10 โมง 11 โมงเนี่ยกำลังดี หรือว่าเป็นฝั่ง Distortion แต่ประมาณสักบ่ายโมงนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมตัวนี้นะครับใครสนใจสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ